ทีอย่างสมแบบสมเกียรติณ เมรุวัดโพดินวิ ต่างๆนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วยนะครับ3ตำบลของศรีนินนะครับ กองทุนขวัญข้าวนะครับของศรีนิน นะครับตัวแทนจากโรงเรียนศรีนินวิทยาครับ ขออนุญาตนะครับได้ นำเรียน โรงเรียนบ้านสะดอครับ กับรัตนาพระมหาธงชัยเขมโกและพระธีรเดชธีรคารพครับ
ของบุตรธิดา เป็นการนำสิ่ง
1 เมษายน 2568 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายเอี่ยม ดมหอม เป็นกรณีพิเศษ ณ เมรุวัดโพรินทร์วิเวก อำเภอฝายสิน จังหวัดสุรินทร์
สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเพลิงศพ นายเอี่ยม ดมหอม ซึ่งนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้าล้นกระหม่อม เป็นเกียรติอันสูงสุดแก่ผู้วายชนม์และวงศ์ตระกูลอย่างหาที่สุดมิได้ หากความทราบโดยญาณวิถี ถึงดวงวิญญาณของนายเอี่ยม ดมหอม ได้ด้วยประการใดในสัมปรายภพ คงจะมีความปลาบปลื้มซาบซึ้งเป็นล้นพ้น ในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้รับพระราชทานเกียรติอันสูงยิ่งในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต ข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นบุตร ธิดา และหลานๆ ขอพระราชทานกราบถวายบังคมแทบเบื้องพระยุคลบาท ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ครอบครัวดมหอม